คัทเอาท์ครับ ฟิวส์ขาด ผมถอดฟิวส์ออกไปหมดนะครับ เนี่ยแก้ปัญหายังไงก็คือ เนี่ย ฟิวส์เนี่ยนะ เนี่ย ใช้ตัวนี้แทนกันได้ ไม่เอาไปหาซื้อฟิวส์ไม่ได้เนี่ย จะทำอย่างนี้หรือทำอย่างนี้ก็ได้เนี่ย ทำอย่างนี้ก็ได้เนี่ย อย่างเงี้ยแล้วก็ อย่างเงี้ย ลักษณะนี้เลยเนี่ย ขันเข้าไปเนี่ย ขันเข้าไป นะครับไฟมาไหมอ่ะ มาอยู่เนี่ย ก็เอาขึ้น ไฟมา เมื่อเปิดไฟ ไฟติดละ ไฟติดละ ไฟ ในบ้านติดละ นี่ คัทเอาท์ เช็คไฟ เช็คไฟ เช็ค ไฟมาอยู่ ไฟมาอยู่เนี่ย ซ่อมคัทเอาท์ ตัดไฟก่อนนะครับ ตัด เปิดขึ้นมาละ ทำไมเนี่ย ถ้าใช้สายอันเนี้ยก็ นี่ ไฟขึ้นละ ปิดไฟก่อน ปิด ปกติ